สวัสดีครับน้องเอ็กซ์
สวัสดีครับพี่พี แล้วก็สวัสดี FC ทางบ้านด้วยครับพี่พี
วันนี้มีรถกระบะทำมาหากินราคาไม่แพงมานำเสนอกันมีอะไรบ้างวันนี้
ถูกต้อง ใช่ผมวันนี้เรามีเป็น Isuzu Dragon Eye ครับพี่พีปี 2002 ครับพี่พี
โอ้โหคันนี้เป็น
สวยมาก
Space Cab
ครับพี่พี
แล้วเป็นเทอร์โบด้วย
ถูกต้องครับผม
2,500 เทอร์โบน้องเอ็กซ์เดี๋ยวมาดูกันนี่ครับผม
จริง
Isuzu นะครับปี 2002 นะครับเป็น Space Cab นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กสวยๆเลยนะครับคันนี้เนี่ยเป็น 2,500 เทอร์โบด้วยนะครับสีไม่ต้องพูดถึงฮะสวยทุกชิ้นทุกกระเบียดนิ้วเลยนะจ๊ะแม็ก liner ก็สวย
ครับผม
เปิดท้ายให้พี่ดูนิดนึง
แวบ
แม็ก liner เนี่ยก็ยังสวยอยู่คันนี้ไม่มีขนอะไรหนักเลยนะ
ต้อง
ครับผมไม่ได้ขนหนักได้ขนอะไรขนนุ่น
คน
อ้าวเงียบเลยอ่ะแอะแห่มาดูกันครับผมสีสันเรียบร้อยล้อแม็กสวย
แกเองครับผม
นะผมฮะโอ้โหสวยจริงๆนะครับ
ครับผม
แม่ฉากนี้มาดูภายในกันหน่อยจ้าน้องหลัง โอ้โห
ยังครับพี่
ยังครับโอเคครับผมซ้อมไว้ก่อนโอ้โหดูดิฮะสตาร์ทติดชึ่งนะครับผมแผงประตูสวยสะอาดเบาะหนังใหม่เอี่ยมๆนี่ครับผมเรือนไม้ก็ยังใช้ได้นะจ๊ะพวงมาลัยสวยดูนี่ซะก่อนดูครับช่วงแคปนะฮะเดี๋ยวดูฝั่งนี้บ้าง
ครับพี่พี ต้อง อ่า
FC กำลังหาอยู่ถือว่าสุดคุ้มสุดราคาด้วยนะครับผมดูซะก่อนนี่ฮะสวยอ่ะนะครับเกียร์ธรรมดานะครับ
ครับผม
ครับผมเบาะหนังสวยนะครับต้องมาเปิดพี่ดูหน่อยต้องกดอะไรนี้ครับนี่ครับผมแคปมีเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับโอเคตรงนี้ไม่ได้เปิดฟังเลยน่าใช้ได้เนาะเดี๋ยวเรารีวิวให้ FC ดูอีกทีหนึ่งขอฝากระโปรงหน่อยลืมบอกไป
ได้ อะไรเอ่ย
ภาษีไม่ใช่66นะ67จ้าน้องเอ็กซ์
ยาวๆครับผม
ศตวรรษหน้ากันเลยทีเดียวมาดูห้องเครื่องกันโอ้โหดูไฟนะฮะยังสวยงามอยู่เลยคานหน้าสวยมากๆนะครับแผ่นเพจยังเดิมเลยสีเดิมอย่างมากๆดูซะก่อนโอ้โหสวยจิ้มๆกันเลยนะครับนี่ครับผมเครื่อง 2,500 เทอร์โบนะครับผมแล้วก็เป็นกรองเลสด้วยโอ้โหสวยจริงๆน้องเอ็กซ์
ครับพี่พี
มาแล้วจ๋ามาแล้วจ้า
ครับพี่พี
มาแล้วจ๋ามาแล้วจ้า Isuzu นะครับปี 2002 Dragon Eye เครื่อง 2,500 เทอร์โบ
ครับพี่พี
คันนี้เท่าไหร่ดีครับ
คันนี้จัดไปแค่139,000 บาทพอครับพี่พี
โอ้ยราคาดีมากนะเนี่ย
ราคาสนั่นแน่ๆครับผม
ราคาดีมากนะ
ถูกต้อง
FC อยู่ต้องไม่พลาดนะครับ
ใช่ครับผม
รีบๆมาจับจองกันนะครับ
ใช่
เจอต่อพี่หน้าขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
ไปครับพี่พี